สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเติมเงินสำหรับเซิร์ฟ จี ที เอ SAN ออนไลน์เซิร์ฟของ IRONMANZING นะครับ ผมอาจจะพูดติดๆขัดๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเที่ยงคืนละ ก็เริ่มง่วงอยู่ ตอนนี้เซิร์ฟรีอยู่นะครับ ผมรอคนเข้าก่อน แต่ตัดไปตอนที่ผมเข้าเกมเลยก็ได้ครับ นี่นะวิธีดูเงินอะเงินเราจะอยู่ตรงนี้นะคำว่า wallet เห็นไหมตรงนี้เลยครับ เลขศูนย์เนี่ย อ่า ไว้ดูสำหรับแบบว่าเรามีจำนวนเงินเท่าไหร่ ถ้าถามว่าไว้ทำอะไรได้ก็ซื้อของที่เราต้องการ เช่น ของแต่งตัวหรือว่าอาวุธอะไรพวกนี้ครับ หรือว่าพวกรถส่วนตัว ผมก็สุ่ม เดี๋ยวผมบอกว่าท้ายคลิปว่าผมได้อะไร โอเคครับ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมออกเกมเลยนะครับ อ่ะพอเราออกเกมแล้วใช่ไหมเราก็เข้าโคมเลยครับ เข้าโคมมาแล้วพิมพ์ตามผมเลยครับ พอมาหน้านี้แล้วใช่ไหมเราก็กดจัดการตัวละครเลยครับ แล้วเราเข้าสู่ระบบอะไรให้เรียบร้อยเลย แล้วเราก็มาตรงเมนูโปรไฟล์อ่ะ มันจะมีเติมเงินผ่าน wallet กับ เอ่อ ผ่านพร้อมเพย์นะ ถ้าผ่าน wallet เนี่ยง่ายๆเลยครับ เดี๋ยวรอเน็ตผมก่อน เน็ตผมช้านิดนึงนะ อ่ะพอเข้าหน้านี้มาแล้วใช่ไหม ขั้นต่ำมันยี่สิบบาทนะ ทั้งพร้อมเพย์ทั้ง wallet เลย เวลาเราจะเติมเนี่ย มันมีคลิปสอนอยู่นะ เนี่ย อยู่ตรงนี้เลยคลิปสอน เราสร้างลิงก์ใช่ไหม เราสร้างลิงก์เนี่ย ลิงก์ ลิงก์ซองอั่งเปาอ่ะ ทุกคนน่าจะเคยทำ พอสร้างแล้วใช่ไหม เรามาใส่ตรงนี้เลย พอใส่ปุ๊บ ตรวจสอบข้อมูลแค่นี้เลยครับ ก็รอเงินเข้าภายในเกม ส่วนเติมสำหรับพร้อมเพย์นะ กดเข้าที่พร้อมเพย์เลยครับ แล้วเราเนี่ยก็จำนวนเงินที่เราต้องการเติมอ่ะ สมมุติห้าสิบใช่ไหม เรากดยืนยันการเติมเงินปุ๊บ นี่ครับ มันก็จะมีเวลานับถอยหลังให้เติมก่อนภายใน สิบห้า นาที แล้วก็เราก็สแกน คิว อาร์ code ตรงนี้ครับ <coughs> นี่ครับจะเอ่อมันจะมีค่าบริการประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาทตามที่เห็นเลยครับ นี่ พอเราโอน เราต้องโอนก่อนนะ พอโอนเสร็จปุ๊บ เรากดยืนยันการโอนเงินตรงนี้เลยครับ แต่ผมจะไม่โอนนะ เพราะว่าเงินผมหมดละ ยืนยันการโอนปุ๊บ มันก็จะบอกว่าคุณได้รับ point ห้าสิบ บาทเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็เข้าเกมไปรอเงินเข้าเลยครับ เดี๋ยวผมตัดตอนที่ผมอยู่ในเกมเลย เดี๋ยวผมจะไปบอกว่าผมได้อะไรมา ไปครับ อ่ะ ตอนนั้นอ่ะ ผมเติมมาสามสิบบาทใช่ไหม ผมซื้อกาชาปองนะ ตรงนี้ ผมซื้อมาสามลูก เท่ากับสามสิบบาท แล้วผมได้รถส่วนตัวครับทุกคน นี่ครับ คันนี้เลยครับ คันนี้ราคาห้าสิบบาทนะครับ หรือห้าสิบ wallet เนี่ยครับ คันนี้นะครับที่ผมได้มาในราคา สามสิบบาท ก็คือสุ่มกาชาปองสามลูก ไม่ได้แค่รถคันนี้นะครับ ก็ได้ของอย่างอื่น เช่นน็อต ปูน แล้วก็มันมีรถส่วนตัวหลายคัน เช่นพวกเครื่องบินอะไรประมาณนี้ครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปสอนเติมเงิน คลิปหน้าอยากให้ผมสอนอะไรก็เม้นต์กันมาได้เลยครับ บ๊ายบายครับ